อย่าเข้าป่าครับ นู่นนู่น สายชนน้อย อันนี้คู่หูไม่มาครับ นี่สุดรอครับสุดรอ นี่สายชนน้อย ชกให้ชก ชก ชกเอ้ย นี่สายชนน้อยครับสายชนน้อย นี่เข้าป่าครับกินลงไปเรื่อยๆครับ เดินทางออกจากคอก กินมาเรื่อยๆตามทางครับนี่ครับกินมะกอกครับนี่ สายชนน้อยกินมะกอก เขลงแล้ว ครับสงสัยจะเปรี้ยว ใส่มะกอกจะเปรี้ยว เลยขายทิ้งเลย นี่ เอาแล้วครับ เดินตามตูดพี่ไปแล้ว สายชนน้อย ครับ เดินตามกันไปแล้วครับ ครับเพื่อจะเข้าสู่ป่าครับ นี่ลงเนินแล้วครับลงเนินดอยมาแล้วครับ นี่สายชนน้อยสายชนน้อย นี่ครับ เจ้าตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก นี่ครับ นี่แม่เจ้าตัวเล็ก แม่เจ้าตัวใหญ่ น้อยสายชนใหญ่ นี่นี่นี่